โอ้เพื่อนๆไม่น่าแตกแรงเลย เสียดายมากเพื่อนๆดู แตกแล้วเพื่อนๆเป็นโพรงด้วย นี่เดี๋ยวมาลุ้นกัน จะสวยหรือไม่นะครับก้อนนี้ บู
โอ้ย แตกเลยนะครับดูว่าด้านในนะครับ
เนี่ยเบิกเขียนนู่นเลยเหรอ
นี่นะครับ
เนี่ยเขียนเลยเหรอ
สวยนะครับ แต่ละลูกนะครับ
นี่ไง
นี่นะครับ โอ้แตกนะครับ
ของพี่ทิพย์ลายแม่ของนติกันพันเจ็ดสิบแล้วก็ของป้าปา
นี่นะครับ
ต่อไปจะทำการทุบดูนะครับทีละก้อนนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมจะเป็นอย่างที่ เอฟ ซี ท่านบอกไหมเนี่ยนะครับก้อนนี้ลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นโพรงอยู่นะครับลักษณะ นะครับเดี๋ยวจะทุบก้อนไหนก่อนดี นะครับรถเสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับต้องขออภัยเพราะว่าบ้านอยู่ติดถนน ก้อนนี้ก็น่าจะมีลักษณะเป็นโพรงด้านในอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าเขาเก็บมาแบบนี้เลย เพื่อน เอฟ ซี บอกเก็บมาแบบนี้นะครับให้ผมมาทุบพิสูจน์ด้วยตัวเองให้เพื่อนๆได้ศึกษากัน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำการทุบก้อนนี้เลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างที่เพื่อน เอฟ ซี เขา แนะนำเขาบอกมาหรือเปล่านะครับ โอ้เพื่อนๆไม่น่าแตกแรงเลย เสียดายมากเพื่อนๆดู โอ้ยผมไม่น่าทุบแรงเลยเพื่อนๆ โอ้โหสุดยอดผมไม่น่าเลยนี่ดู โอ้ย เพื่อนๆ เป็นเม็ดไข่ปลาครับเพื่อนๆ สุดยอดมากอืมเสียดาย ผมไม่น่าทุบแรงเลยเพื่อนๆดู นี่ โอ้โห โอ้โหนี่เพิ่งเจอกับตัวเองเลยนะครับเพื่อนๆนี่ดู นี่นะครับที่ผ่านมามีเพื่อน เอฟ ซี ส่งคลิปในการทุบมาให้นะครับวันนี้ทุบเอง สุดยอดมากดูข้างในเม็ดไข่ปลาอย่างที่ว่าเลย แต่น่าเสียดายเพื่อนๆที่ผมแบบ ใจร้อนไปหน่อยนะครับทุบปั้งเดียวเลย ทุบ ตอนแรกก็ค่อยๆอยู่นะครับกะว่าค่อยๆพอดีลงแรงไปหน่อย โอ้โห เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นน่าเสียดายมากเลยที่ผมทำแตกหลาย หลายชิ้นเลย นี่ ดินที่เขายังดันออกไม่หมดนะครับออกจากอาณาจักรของเขาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ต้องดันดันดินดันดินตัวเนี้ยนะครับดินเนี่ยเศษดินเนี่ย เนี่ยเป็นมันๆอยู่เนี่ย เขาต้องดันออกจนหมดนะครับ เขาน่าจะดันออกจนหมด แต่จะดันออกยังไงผมไม่รู้นะครับเพราะเขาอาณาจักรเขาสวยงามมากดู เนี่ยยังมีเศษดินอยู่เลย อือหือน่าเสียดาย ประกอบคงจะยากแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โห เสียดายมากเสียดายมากนี่ นี่ผลึกสวยงามมากนี่ นี่ โอ้ ก้อนต่อไปต้องระวังแล้วครับเพื่อนๆนี่ เป็นเม็ดไข่ปลาสวยงามมากจริงๆเป็นก้อนแรกที่ผมทุบเองกับมือเลยนะครับเพื่อนๆนี่ อือหือคนอื่นเขาบอกมันจะตื่นเต้นอะไรจากขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นคนที่ชื่นชมชื่นชอบหินนะครับหินสวยงามหินแปลกเป็นคนชอบสะสมของพวกนี้นะครับ อือหือเดี๋ยวดูก้อนต่อไปเพื่อนๆเดี๋ยวดูก้อนต่อไป ต้องระวังนะครับต้องระวังเดี๋ยวเอาแตกหลายชิ้นเลยเสียดาย อ่ะเพื่อนๆก้อนเล็กนะครับก้อนต่อไปนะครับก้อนต่อไปต้องเดี๋ยวค่อยๆระวัง เสียดายแตกหลายชิ้นประกบไม่ประกอบน่าจะไม่ได้แล้ว นี่ก้อนต่อไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมกันว่าจะ ก้อนนี้จะเป็นยังไงนะครับ แตกมานิดนึงยังไม่ใช่ครับเพื่อนๆ แตกแล้วครับเพื่อนๆ อ่ะก้อนนี้ ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่ตกผลึกยังไม่มีอะไร นะครับสำหรับก้อนนี้อ่ะโอเคผ่านนะครับก้อนนี้ยังไม่มีอะไร นะครับ แต่ก้อนแรกผ่านไปแล้วนี่ ยังเป็นสีเงินเลยครับสีเงินสวยงามมากเลย ออกออกดำเงินนะครับออกดำเงินดำเทา อ่ะเดี๋ยวมาก้อนต่อไปเพื่อนๆ แตกแล้วเพื่อนๆเป็นโพรงด้วย นี่เดี๋ยวมาลุ้นกัน จะสวยหรือไม่นะครับก้อนนี้ บูโอ้โห กำลังสร้างรังเลยนะครับกำลังสร้างรังเลย นะครับเดี๋ยวก้อนต่อไปจะทุบหรือเปล่าไม่รู้เสียดายมากเลยนะครับ อยากเอามาให้ชมนี่ในทุบเห็นกับตาแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ กำลังสร้างอาณาจักรสร้างรังเลยนะครับนี่ยังไม่ตกผลึกเท่าก้อนเมื่อสักครู่นะครับอุ้ยนี่นี่มีสีดำด้วย อะไรดำๆอุ้ยมีดำๆด้วยคืออะไร อุ้ยทำไมดำแบบนี้ ฮึ นี่ อุ้ยดำเมี่ยมเลย คืออะไรไม่ทราบได้เดี๋ยวต้องซูมดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องซูมดูอีกทีนึง ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับ โอ้ยนี่ไงดำๆเขาเขากำลัง น่าจะตกผลึกนะครับนี่ กำลังไล่ตกผลึก ซึ่งยังไม่สมบูรณ์ดี นะครับนี่ยังยังไม่เป็นเม็ดไข่ปลาเหมือนก้อนแรกแต่ก็กำลัง สร้างอาณาจักรนะครับก็เป็นโพรงอยู่ แต่เสียดายการทุบคืออุปกรณ์การทุบยังไม่นี่ประกบได้นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับสามารถที่จะประกบ ติดกาวไว้ก่อนเพื่อให้ สมบูรณ์แล้วก็มีชิ้นนี้ นี่นะครับยังยังมีชิ้นนี้อยู่อ่ายังยังพอได้ยังพอได้นะครับนี่สวยนะครับเอาไว้แบบนี้ก็สวยนี่นี่ นี่ยังได้ยังได้นะครับติดกาวไว้ ก็เอาไว้ศึกษานี่นี่เก็บไว้แค่นี้น่ารักดีสวยงามดีนะครับเออนี่นะครับ แล้วก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยแต่ก็กำลังงอกสวยงามเพื่อนๆนี่กำลังตกผลึกเลย อ่าชัดเจนเลยนะครับคลิปนี้ทุบด้วยตัวเองนะครับอ่าไม่ใช่ฝีมือสร้างอ่าฝีมือจากมนุษย์สร้างขึ้นแน่นอน นะครับ ผมก็จะเก็บเศษเล็กเศษน้อยไว้นะครับไม่ทิ้งนะครับเสียดาย นะครับเราเป็นคนชอบเก็บสะสม ของพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโพรงนี่เพื่อนเพื่อนเขาน่าจะทุบมาแล้วนี่ นะครับเขาน่าจะตีมาแล้วส่วนใหญ่เขาจะตีริมๆก่อนนี่ เป็นโพรงกำลังน่ารักเลยนะครับแต่ถ้าเราไปขัดไปล้างแล้วก็เราไปใครใครที่เขา มีเครื่องมือนะครับในการเจีย เขาจะแวววาวสวยงามมากนะครับถ้าเจียออกเขาจะแวววาวสวยงามมาก นะครับเราก็ล้างแล้วก็เจียออกเจียรอบๆนะครับจะสวยงามสามารถเก็บไว้ศึกษาได้ ก้อนนี้ก้อนที่สองไม่มีอะไรนี่ทุบไปแล้ว อ่ะทุบให้เห็นหมดเลยนี่ มีแต่ดินนะครับยังไม่มีอะไร ยังไม่ตกผลึกนะครับเหมือนกับลักษณะจะคล้ายๆจะ อ่ะก้อนนี้ไม่น่าจะมีอะไรดูแล้ว ต้องทุบอ่ะมีไม่มีก็ต้องทุบนะครับเพื่อนๆไหนๆก็จะพิสูจน์กันแล้ว อ่ะไม่น่ามีอะไรนะครับยังยังยังกำลังจะก่อตัว นะครับจะกำลังจะก่อตัว อ่ะ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรทุบแล้วทุบเลย อืม ไม่น่าจะมีอะไรนะครับนี่ อืม กำลังจะเป็นแร่ นะครับแร่หิน แร่เหล็กเหมือนกันนะครับนี่กำลังจะเป็นแร่เหล็กเหมือนกัน นะครับ กำลังเป็นแร่เหล็กแต่ยังไม่ตกผลึกนะครับ ยังไม่สมบูรณ์ดี เหลืออยู่สามก้อนเพื่อนๆนะครับจะทุบดีไหม นะครับเพื่อนๆจะทุบดีไหม นะครับผมก็ไม่เคยไลฟ์สดก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดจะได้ถามเพื่อนๆว่าจะทุบดีไหม นะครับแต่ก้อนใหญ่ก้อนนี้น่าจะ อ่ะลองดูก้อนนี้อีกทีนะครับ อุ้ยเฮีย โทษโทษนะครับอุทานโทษโทษเพื่อนๆนะครับใช้คำไม่สุภาพ โอ้ย ก็คิดว่าเบาแล้วนะครับนี่ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีอุทาน นะครับ คำไม่สุภาพไป โอ้โหนี่ตกผลึกเลยเพื่อนๆ เป็นเม็ดไข่ปลา โอ้ไม่อยากจะทุบแล้วเพื่อนๆเลย ทุบทุบแบบนี้เสียของเลยนะครับเสียหายมากเลย ทุบไม่มีฝีมือแบบนี้ นะครับ ทุบแบบมันต้องใช้สกัดหรือเปล่าในการเจาะ เพื่อนๆ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยเนี่ยเป็นผลึกสวยงามมากนี่นี่ ชิ้นเล็กที่แตกออกมาเพื่อนๆโอ้โห อย่างงามเลยเนี่ย โอ้งามอีหลีงามอีหลี โอ้ แต่เสียดายการทุบไม่มีฝีมือนี่เม็ดไข่ปลาเพื่อนๆนี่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 ต้องแสงอยู่ไหนแสงแสงเดี๋ยวผมต้องถ่ายถ่ายเจาะอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆเห็นนะครับเดี๋ยวเอาไปล้างไปล้างนะครับเดี๋ยวผมไปล้างแล้วก็เดี๋ยว เอามาซูมให้เพื่อนๆดูเฉพาะที่ทุบใหม่นะครับอันอันอันพวกนี้ไม่เป็นไร พวกนี้เขาปรมาจารย์แล้วนะครับเขาระดับตกผลึกแบบสวยงามแล้วนี่ เขาคือแบบ นั่นละ แต่นี้เขาก็ไม่ธรรมดานะครับผลึกแต่ว่า อาจจะบางหน่อย นี่ โอ้โห สวยงามมากเพื่อนๆนี่นะครับ ไม่ใช่เกิดจากฝีมือของมนุษย์สร้างขึ้นนะครับเพื่อนๆไอ้เมื่อกี้ตรงไหนเนาะเนี่ย จะได้แยกออกไป โอ้ไม่งั้นเดี๋ยวไปรวมกันเพื่อจะประกอบได้นะครับเพื่อนๆยังคงเหลือสองก้อน เสียดายเสียหายเลยครับทุบแบบนี้เสียหายมาก ไม่น่าทุบแล้วถ้าทุบแบบนี้เสียของมากเลยเสียหายมากเลย ไม่น่าทุบแล้ว นะครับ แต่ก้อนนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเพื่อนๆทุบหน่อยก็ดีอะทุบก็ได้ไหมไหนๆก็ไหนๆนะไม่น่าจะมีอะไรก้อนนี้ ดูลักษณะแล้ว ไม่มีอะไรครับก้อนหินตันๆเลย ก้อนหินตันๆแต่ก้อนนี้น่าจะนะครับลักษณะดู นะครับน่าจะเป็นโพรง ถ้าทุบไม่ดีเนี่ยเสียหายเลยนะครับสำหรับก้อนนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆได้พิสูจน์กันแล้ว เดี๋ยวผมจะไปล้างแล้วก็ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็น ชัดๆนะครับสำหรับก้อนที่ทุบใหม่เมื่อสักครู่นี้ สองสาม ก้อนที่มีโพรง แล้วก็มี เม็ดไข่ปลางอกสวยงามมากนะครับธรรมชาติสร้างสรรค์ อย่างสวยงามเลยนะครับ เสียดายฝีมือ การทุบไม่ไม่ไม่ดีพอนะครับเพื่อนๆอ่ะ ก็คลิปนี้นะครับ เนื้อหาสาระอย่างอื่นนะครับก็ก็เล่าไป ลงหลายๆคลิปมาแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้เน้นเรื่องการทุบนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ร่วมกันพิสูจน์นะครับที่ผมนำเสนอทุกๆคลิป ที่ผ่านมาไม่ใช่ฝีมือมนุษย์สร้างขึ้นอย่างแน่นอนเพื่อนๆนะครับ เป็นการเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับหลายท่านบอกว่าเก็บมาทำไมให้เขาอยู่กับธรรมชาติก็ดีแล้ว นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าอยู่ที่บ่อนะครับก็ไม่มันก็เป็นดินเป็นหินทั่วไปนะครับมันก็อยู่ที่บ่อ ซึ่งบ่อนั้นก็เป็นบ่อของชาวบ้านนะครับที่เขาขุดดิน แล้วก็อาจจะนำไปทำการเกษตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่พอดีเพื่อน เอฟ ซี เขาไปเจอ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ศึกษาชื่นชมชื่นชอบมาด้านนี้เขาก็ส่งมาให้เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้ทำการศึกษาร่วมกันสำหรับแหล่งแร่ แร่เฮมาไทต์ก็ดีหรือว่าแร่ แมงกานีสนะครับแร่แมงกานีสอย่างเจอที่เกาะล้านนะครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆกันมีลักษณะ วรรณะสีสัน คล้ายกันนะครับสีดำสีดำอมเทาแล้วก็ที่สำคัญมีการงอก คล้ายๆเม็ดไข่ปลาทับถมทับซ้อนกันอย่างสวยงาม นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้เนาะนะครับประจักษ์ด้วยสายตาทุกๆคนแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงที่ยังติดตามกันอยู่มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญนะครับ พบแต่สิ่งที่ดีนะครับเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับมั่งมีสีสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับผม นี่นะครับเพื่อนๆทุกท่านก้อนที่ทุบเมื่อสักครู่ เดี๋ยวผมจะทำการซูม ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ซูม ตกผลึกเป็นเม็ดไข่ปลาสวยงามมากนะครับ ดูข้างในนะครับเพื่อนๆเป็นเม็ดไข่ปลา งอกทับซ้อนกัน สวยจริงๆและเขาสามารถยังเจริญเติบโตได้อีกนะครับ นี่นะครับฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ตกผลึกนะครับ ยังมี ลักษณะของการเป็นดินอัดอยู่ ถ้าเป็นก้อนที่สมบูรณ์แล้วจะไม่มีเนื้อดินเลยนะครับก็จะเป็นเนื้อหินล้วนๆเลย ในรังนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติสร้างสรรค์ได้สวยงามมากๆนะครับ ถ้าไม่ทุบเราก็จะไม่เห็นความสวยงามของเขา นะครับตามความเชื่อก็คือเหล็กไหลงอกนะครับ ที่มีรัง เป็นโพรงอยู่ข้างในนะครับสร้างอาณาจักรของเขาอยู่ใน โพรงหินนะครับ ยังงอกเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆไม่ได้งอกแค่นี้นะครับเราเอามาเก็บไว้ในที่เหมาะสม เขาก็จะ ยังงอกเพิ่มได้เรื่อยๆแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาในการสังเกตพอสมควร เห็นเล็กๆแบบนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆเนี่ยที่แตกออกเล็กๆนี่ก็ที่แตกออกจาก ก้อนเมื่อสักครู่นะครับ นี่นี่ดูการงอกของเขาไม่ธรรมดานะครับจิ๋วแต่แจ๋วเลยก้อนนี้โอ้โห นี่ เพื่อนๆจิ๋วแต่แจ๋วเลยนะครับ โอ้โหก้อนนี้เหลือกินมากนะครับจิ๋วแจ๋วเลย โอ้โห งามหลายงามอีหลี